สถานีวิทยุเสียงสันติ ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า สาม เจ็ด แปด หก ต่อไปนี้เสนอรายการ อุทยานคนดี โดยอาจารย์อารีฟีน เจ๊ะสมัน
ครับบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนวะศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะมันตะบิอะฮุมบิอิห์ซานินวะดะอาบิดะวะติฮิอิลายอมิดดีนอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ขอความสันติความจำเริญและความเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประสบกับท่านพี่น้องนะครับที่รับชมแล้วก็รับฟังวิทยุเสียงอิสลามทุกๆท่านนะครับอัลฮัมดุลิลละห์ครับขอชุกรขอบคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับที่ให้ผมได้กลับมาพูดคุยกับท่านพี่น้องอีกท่านพี่น้องครับในช่วงนี้เนี่ยนะครับผมพาท่านพี่น้องมาทบทวนนะครับในเรื่องราวที่ถือว่าเป็นภาคปฏิบัติของพวกเรานะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นได้กำชับเอาไว้ได้สอนเอาไว้นะครับก็เป็นข้อๆที่เราได้พูดคุยกันไปแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสำนึกผิดให้เยอะๆนะครับในชีวิตของเราก็จะมีข้อผิดพลาดมีข้อบกพร่องถ้าหากว่ามันเป็นสิ่งที่นำมาซึ่งการลงโทษเรายิ่งจะต้องสำนึกผิดและขออภัยโทษต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มากๆนะครับหรือประการต่อมาที่บอกว่าเรื่องของการศึกษาหาความรู้ก็เป็นหน้าที่นะครับถือว่าเป็นหน้าที่ของใครของมันนะครับที่จะต้องเรียนรู้โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องราวของอัลอิสลามเพื่อให้เรานั้นได้เอามาสู่การปฏิบัติในชีวิตของเราให้ได้มากที่สุดนั่นเองหรือแม้กระทั่งการรำลึกถึงอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่จำเป็นมากๆนะครับกับการที่เรานั้นจะต้องสร้างความผูกพันระหว่างเรากับพระองค์บ่อยๆเพื่อให้เรานั้นได้รู้สึกว่าเรานั้นมีตัวช่วยมีผู้ที่คอยให้การช่วยเหลือและก็มีผู้ที่จะสนองตอบในสิ่งต่างๆที่เราร้องขอได้นั่นเองแล้วก็ในเรื่องของการทำความดีนะครับไม่ว่าจะเป็นการทำความดีกับใครก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นความดีที่เล็กน้อยสักเพียงใดก็แล้วแต่ถือว่าเป็นสิ่งที่ศาสนาส่งเสริมให้เราได้ปฏิบัติแล้วก็สิ่งที่เป็นการงานที่ดีก็จะต้องเป็นสิ่งที่เรานั้นจะต้องยืนหยัดและปฏิบัติอยู่อย่างสม่ำเสมอหรือแม้กระทั่งการรำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะอาการดะวะห์การเรียกร้องเชิญชวนสู่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็เป็นอีกหนึ่งหน้าที่ที่สำคัญมากๆนะครับเพราะว่าคนที่เป็นมุสลิมนั้นนอกจากการที่เราจะเรียนรู้แล้วเราก็จะต้องเป็นผู้สอนด้วยนั้นวันนี้เราเป็นมุสลิมเราก็ควรที่จะต้องถ่ายทอดเรื่องราวของอัลอิสลามให้กับคนรอบข้างให้เขาได้เข้าใจด้วยเช่นกันแล้วก็เรื่องสุดท้ายที่เราได้ทิ้งท้ายกันเอาไว้ก็คือเรื่องของการใช้กันในสิ่งที่เป็นความดีและก็ยับยั้งห้ามปรามจากสิ่งที่เป็นความชั่ววันนี้ก็จะมาต่อเนื่องกันนะครับที่เป็นคำแนะนำหรือว่าสิ่งที่ท่านนบีนั้นได้ได้ส่งต่อมาให้กับพวกเราก็คือเรื่องของกิรออะตุลกุรอานัลกะรีมนะครับก็คือการอ่านอัลกุรอานของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาต้องเข้าใจอย่างนี้ก่อนว่าอัลกุรอานนั้นถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับสำหรับชีวิตของผู้ศรัทธาเพราะอัลกุรอานนั้นถือว่าเป็นเป็นกาลามุลลอฮ์นะครับในคำจำกัดความก็คืออัลกุรอานเนี่ยเป็นกาลามุลลอฮ์อันมุนัซซันอาลา อะฮดีรอซูลิลลาฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อะลาอับดีอะลา อะลารอซูลิลลาฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็คือเป็นเป็นคำพูดของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ได้ ประทานลงมาให้กับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมซึ่งถือว่าเป็นเป็นสิ่งที่ท่านนบีนั้นจะต้องเอามาเอามาสอนแล้วก็เอามาบอกต่อให้กับพวกเราได้รับทราบแล้วก็อันมุตะอับบิดูอันมุตะอับบดูบิติลาวะติฮีและการอ่านอัลกุรอานนั้นถือว่าเป็นตะอับบุดอย่างหนึ่งก็คือเป็นอิบาดะห์นั่นเองเพราะนั้นเราจึงเห็นว่าการอ่านอัลกุรอานจึงนำมาซึ่งผลบุญนั่นเองนอกจากเป็นกาลามุลลอฮ์ที่ท่านนบีประทานให้แก่ ท่านนบีได้รับมาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วเนี่ยท่านนบีก็เอามาสอนเอามาบอกต่อกับพวกเราแล้วก็การอ่านอัลกุรอานถือเป็นเป็นเป็นตะอับบุดนะครับแล้วก็ สิ่งที่เป็นอัลกุรอานนั้นถือว่าเป็นสิ่งที่ถูกรักษาเอาไว้นั่นเองเพราะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสัญญาเอาไว้นะครับว่าอินนาละฮูละฮาฟิซูนและเราจะรักษามันเอาไว้แล้วก็อัลกุรอานนั้นก็ถือว่าเป็นสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประทานมาให้กับ บรรดาผู้ศรัทธาในการที่จะได้เอามา เอามาเป็นบรรทัดฐานหรือมาเอามาเป็นแนวทางในการในการดำเนินชีวิตนั่นเองเพราะนั้นถ้าถามว่าอัลกุรอานลงมาเพื่ออะไรนะครับคำตอบก็ชัดเจนว่าลงมาเพื่อที่จะมา ยืนยันถึงการเป็นศาสนทูตของท่านนบีด้วยแล้วก็เป็นคัมภีร์เล่มสุดท้ายนะครับที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประทานลงมาเพื่อเป็นการ เน้นย้ำว่าสิ่งต่างๆที่ได้ถูกประทานลงมาก่อนหน้านี้นั้นถูกประทานลงมาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ว่าจะเป็นนบีท่านใดก็แล้วแต่ที่ได้รับคัมภีร์เล่มก่อนๆเนี่ยก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ถูกประทานลงมาแต่เนื่องด้วยถูกเปลี่ยนแปลงแก้ไขจนกระทั่งไม่เหลือตัวบทเดิมๆอยู่แล้วเนี่ยมันก็เลยทำให้สิ่งที่เป็นคัมภีร์เหล่านั้นไม่ได้ถูกยอมรับ เพราะนั้นในสิ่งที่เป็นอัลกุรอานเนี่ยถือว่าเป็น สิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา บอกเอาไว้ชัดเจนนะครับว่าพระองค์จะรักษามันเอาไว้และพระองค์จะปกป้องมันเอาไว้ด้วยเหตุนี้เนี่ยเราจึงต้องเรียนรู้อัลกุรอานกันให้เยอะๆแล้วก็อ่านอัลกุรอานกันให้มากๆและการอ่านอัลกุรอานถือเป็นโอกาสในการที่จะทำให้เรานั้นได้รับคุณงามความดีและได้รับผลบุญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเอง อัลกุรอานหรือ ที่เราถือว่าเป็นวะฮยุนหรือวะฮีจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยนะครับมันถูกประทานลงมาเป็นระยะเวลาทั้งหมดยี่สิบสามปีด้วยกันนั่นก็คือตามช่วงระยะเวลาที่นบีนั้นได้ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นศาสนทูตนะครับอย่างที่เราได้เรียนรู้ในหน้าประวัติศาสตร์ว่านบีเนี่ย ประกาศศาสนาหรือได้รับการแต่งตั้งให้เป็นศาสนทูตเนี่ยตอนอายุสี่สิบแล้วนบีก็ทำหน้าที่เรื่อยมาจนกระทั่งอายุหกสิบสามปีแล้วนบีก็เสียชีวิตนั่นหมายถึงยี่สิบสามปีนั่นคือระยะเวลาในการทำหน้าที่ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วก็ในยี่สิบสามปีนี้ก็มีอัลกุรอานถูกประทานลงมาเรื่อยๆนะครับอายะห์แรกที่เราได้เรียนรู้กันมาบ้างแล้วก็คืออิกเราะห์นั่นเองนะครับอิกเราะห์ซึ่งถูกประทานลงมาใน ใน ค่ำคืนไลลาตุลกอดนะครับที่ถ้ำฮิเราะนะครับแล้วก็เป็นอายะที่ถือว่าเป็นปฐม นะครับเป็นอายะปฐมอายะเลยนะครับก็คือเป็นอายะแรกที่ถูกประทานลงมาเพื่อมายืนยันถึงการเป็นศาสนทูตและก็มายืนยันถึงการทำหน้าที่ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วก็ทยอยลงมาเรื่อยๆตามเหตุการณ์ตามโอกาสต่างๆจนกระทั่งมาถึงช่วงครั้งสุดท้ายก็คือเรื่องของฮัจญะตุลวะดะนั่นเองนะครับที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประทานอายะอัลกุรอานที่บอกว่าอันยอมาอักมันตุละกุมดีนะกุมวะอัตมัมตุอะลัยกุมนิอะมะตีวะรอดีตุละกุมุอิสลามมะดีนาวันนี้เราได้ทำให้ศาสนาของสู่เจ้าสมบูรณ์แล้วและก็พอใจที่จะให้อิสลามนั้นเป็นศาสนาของพวกเจ้าทั้งหลายก็เป็นอายะที่มายืนยันว่าอิสลามนั้นสมบูรณ์แล้วตั้งแต่วันที่ท่านนบีนั้นได้รับคำสั่งหรือว่าได้ ได้รับอายะนี้มาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพื่อเป็นการยืนยันนั่นเองว่าอิสลามที่เราได้ยึดถือและปฏิบัติอยู่เนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญและก็เป็นสิ่งที่ได้รับการยอมรับจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะนั้นในการอ่านอัลกุรอานในการปฏิบัติตามคำสั่งของอัลกุรอานแน่นอนว่ามันจะต้องมีผลบุญมันจะต้องมีความประเสริฐอยู่นั่นเองนะครับมาดูกันเป็นข้อๆไปนะครับความประเสริฐ ของอัลกุรอานเองก็มีอยู่แล้วนะครับอัลกุรอานเนี่ยถือว่าเป็นเป็นทางนำ ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประทานมาให้แก่ปวงบ่าวของพระองค์อินนะฮาซัลกุรอานยะฮดีลิลลตีฮิยะอักวัมวะยุบัชชิรุลมุมินีนัลลซีนยะอ์มะลูนัสศอลิฮัตอันนะละฮุมอัจรันกะบีรออัลลอฮ์บอกว่าแท้จริงอัลกุรอานนี้เนี่ยนำสู่ทางนำที่เที่ยงตรงและแจ้งข่าวดีแก่บรรดาผู้ที่ศรัทธาที่ประกอบความดีทั้งหลายว่าสำหรับพวกเขานั้นจะได้รับการตอบแทนอันยิ่งใหญ่ เพราะนั้นตรงนี้ก็จึงเป็นเครื่องยืนยันว่าอัลกุรอานนั้นเป็นเป็นเหมือนกับมันเป็นเหมือนกับไกด์นำทางให้กับบรรดาผู้คนทั้งหลายที่จะได้ปฏิบัติตามแล้วก็ไปสู่จุดมุ่งหมายที่ถูกต้องนั่นเองแล้วก็ที่สำคัญก็คือมันได้รับการค้ำประกันจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่ามันคืออัลกุรอานที่อัลลอฮ์นั้นประทานลงมาจริงๆ อีกประการต่อมาก็คือว่าอัลกุรอานเองเนี่ยก็จะมาเป็นหลักฐานที่สำคัญมากๆอย่างหนึ่งให้กับพวกเราในวันกิยามะห์แน่นอนว่าหลักฐานที่จะเป็นเครื่องยืนยันถึงพฤติกรรมถึงการกระทำของเราจะดีหรือไม่ดีก็แล้วแต่มีมากมายเลยทีเดียวนะครับแต่ถ้าเป็นสิ่งที่ดีเนี่ยสิ่งหนึ่งที่จะเป็นตัวช่วยหรือเป็นหลักฐานให้กับเราในวันกิยามะห์ก็คืออัลกุรอานนั่นเองเพราะอัลกุรอานเนี่ยถือว่าเป็นเป็นกะลามุลลอฮ์อย่างที่เรารับทราบและการอ่านอัลกุรอานก็จะนำมาซึ่งผลบุญเพราะฉะนั้นในอัลกุรอาน มีหลายสิ่งหลายอย่างนะครับที่อัลลอฮ์ได้ได้เล่าเอาไว้อัลลอฮ์ได้บอกเอาไว้นั้นการอ่านนอกจากได้ความรู้แล้วเนี่ยเราก็ยังได้ผลบุญด้วยนั่นเองเราได้รับรู้ถึงประวัติศาสตร์ได้รับรู้ถึงรายละเอียดของฮุกกลมบทบัญญัติต่างๆและที่สำคัญก็คือมันจะเป็นสักขีพยานจะเป็นตัวช่วยให้กับเราในวันกิยามะห์ อิกรออุลกุรอานฟะอินนะฮูยะตียะมัลกิยามะชะฟีอัลลิอัศฮาบิฮิ ท่านนบีบอกว่าพวกท่านทั้งหลายเนี่ยจงอ่านอัลกุรอานกันให้เยอะๆเพราะอัลกุรอานนั้นยะตียะมัลกิยามะ มันจะมาในวันกิยามะห์เนี่ยเป็นชะฟีอัลลิอัศฮาบิฮิมาเป็นมาเป็นสักขีพยานมาเป็นตัวช่วยมาเป็นผู้ช่วยเหลือให้กับผู้ที่อ่านมันในวันกิยามะห์เพราะฉะนั้นการอ่านอัลกุรอานเนี่ย จึงจึงถือว่าเป็น โอกาสนะครับที่เราจะได้รับตัวช่วยเพิ่มขึ้นแน่นอนฮะการงานอื่นๆมันก็เป็นตัวช่วยแต่หนึ่งในตัวช่วยของเราที่สำคัญก็คือการอ่านอัลกุรอานเพราะฉะนั้นใครก็ตามที่อ่านอัลกุรอานด้วยความอิคลาสด้วยความบริสุทธิ์ใจนะครับเขาก็จะได้ได้รับ ได้รับตัวช่วยหรือว่าได้รับผู้ช่วยเหลือนั่นเองแต่ในขณะเดียวกันอัลกุรอานก็จะเป็นทั้งทั้งหลักฐานด้วยเหมือนกันนะครับที่จะมายืนยันถึงข้อบกพร่องถึงการฝ่าฝืนของคนคนหนึ่งด้วยเช่นกันเพราะนั้นท่านนบีจึงบอกว่าอัลกุรอานุฮุจญะตุลละกะเอาอาลัยกะ คัมภีร์อัลกุรอานนั้นจะเป็นหลักฐานที่จะมาสนับสนุนท่านหรือไม่ก็เป็นหลักฐานที่มาโต้แย้งท่าน นั่นหมายถึงว่าเป็นหลักฐานยืนยันถึงความดีของเราและก็เป็นหลักฐานยืนยันถึงความชั่วของเราด้วยเหมือนกันถ้าใครก็ตามปฏิบัติตาม ในสิ่งที่อยู่ในอัลกุรอาน ถือว่าหลักอัลกุรอานก็จะเป็นสักขีพยานในด้านดีให้กับเขาแต่ถ้าใครก็ตามที่ฝ่าฝืนต่อบทบัญญัติหรือฮุกกลมที่อยู่ในอัลกุรอานอัลกุรอานก็จะมาเป็นสักขีพยานที่จะมาเป็น ในด้านร้ายของเขาหรือในด้านไม่ดีของเขานั่นเองอัลกุรอานนั้นในอัลกุรอานในอัลกุรอานเองอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็บอกว่าอัฟมัยยะลัมยะละมุอันนะมาอุนซิละอิลัยกะมิร็อบบิกัลฮักกะมันฮุวะอามาอินนะมายะตะซักกะรุอุลุลอัลบาบอัลลอฮฺตั้งเป็นคำถามว่ามัน สำหรับผู้ที่รู้อย่างถ่องแท้ว่า สิ่งที่ถูกประทานลงมายังเจ้าก็คือมายังท่านนบีนั้นถือว่าเป็นสัจธรรมเป็นเรื่อง จริงที่ถูกประทานลงมาจากพระผู้เป็นเจ้าจะเหมือนกับคนตาบอดกันนั้นหรือตั้งเป็นคำถามว่าคนที่เข้าใจในอัลกุรอานคนเข้าใจในบทบัญญัติของอัลกุรอานที่ประทานให้แก่ท่านนบีเนี่ย จะเท่าเทียมกันหรือ กับคน กับคนตาบอด กับคนตาบอด คือเป็นการเปรียบเทียบนั่นเองว่าตาบอดกับตาดียังไงก็ไม่เท่ากันยังไงก็ไม่เหมือนกันความต่างมันมีอยู่แล้วแต่ว่าเปรียบเทียบว่าคนที่เข้าใจอัลกุรอานนั้นคือคนตาดีและคนที่ไม่เข้าใจคนที่หลงทางหลงผิดคือคนตาบอดเพราะฉะนั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจึงเปรียบเทียบให้เราได้เห็นว่าคนที่จะได้รับประโยชน์จากอัลกุรอานก็คืออุลุลอัลบาบนั่นเองอินนามายะตะซักกะรุอุลุลอัลบาบแท้จริงคนที่จะรำลึกใคร่ครวญไตร่ตรองในความหมายของอัลกุรอานก็คือคนที่มีสติปัญญาเพราะฉะนั้นผู้ศรัทธาจึงต้องพยายามในการที่จะเรียนกุรอานอ่านอัลกุรอานและไตร่ตรองใคร่ครวญอัลกุรอานเพื่อให้เราได้รับประโยชน์จากอัลกุรอานนั่นเองแล้วถ้าหากว่าเราไม่สนใจแน่นอนอัลกุรอานมันก็จะไปเป็นสักขีพยานอีกเหมือนกันนะมันจะมาเป็นสิ่งที่จะนำมาซึ่งการถูกลงโทษหรือการลงโทษให้กับคนคนหนึ่งได้เหมือนกัน ในความสำคัญของการ ศึกษาอัลกุรอานก็มีนะครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้นบีมาสอนมาบอกกับเราว่าคนที่เรียนอัลกุรอานและสอนอัลกุรอานนั้นถือเป็นคนดีในสายตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาโดยท่านนบีบอกว่าคอยรู้กุมมันตะอัลละมันกุรอานวะอัลละมาฮูคนที่ดีที่สุดในหมู่พวกท่านทั้งหลายก็คือคนที่ศึกษาอัลกุรอานและก็คือคนที่สอนอัลกุรอานนั่นเองเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยหน้าที่ของคนที่เป็นผู้ศรัทธาทุกๆคนก็คือนอกจาก เรียนรู้มาแล้วก็ต้องสอนด้วยทีนี้การสอนเนี่ยนะครับหลายคนอาจจะเกิดความรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้มีความชำนาญไม่ได้มีความเชี่ยวชาญไม่ได้เสียงดีไพเราะเหมือนนักกอรีเขาเราจะสอนอัลกุรอานได้ยังไงจริงๆแล้วเนี่ยนะครับมันขึ้นอยู่กับศักยภาพของแต่ละคนอยู่แล้วเรารู้แค่ไหนเราสอนแค่นั้นเราเข้าใจแค่ไหนเราสอนแค่นั้นนั่นคือสิ่งที่เป็นผลงานของเราไม่ต้องไปกลัวแล้วครับว่าเราเสียงไม่เพราะเราไป สอนคนนั้นคนนี้แล้วเนี่ยเขาจะเกิดความก็เรียก ไม่ชอบนะครับ ง่ายๆเลยก็คือว่า เราสอนคนที่ใกล้ชิดกับเราเราสอนคนที่อยู่ภายใต้การปกครองของเราก็คือลูกๆหลานๆของเรานั่นแหละครับวันนี้เนี่ยเราฝึกให้ลูกหลานของเราอ่านฟาติฮะห์ซึ่งถือว่าเป็นต้นที่สำคัญมากๆที่จะไปใช้ในการนมาซฝึกให้เขาอ่าน ซูเราะห์สั้นๆนะครับซึ่งแน่นอนพวกเราอ่านได้ทุกคนอ่านได้แล้วก็มากไปกว่านั้นก็คือว่าการสอนของเราเนี่ยควรจะใส่ในเรื่องของหลักตัจวีดเข้าไปด้วยเพื่อให้การอ่านอัลกุรอานนั้นมันถูกต้อง นะครับอ่านอัลกุรอานให้ถูกต้องเพราะว่าการอ่านเนี่ย การที่จะได้ผลบุญเนี่ยนะครับมันจะต้องหนึ่งอ่านออกเสียงถูกต้องตามหลักตัจวีดนะครับแล้วก็พยายามในการที่จะหาความหมายร่วมด้วยเพราะฉะนั้นวันนี้ ดีที่สุดก็คือการที่เรานั้นพัฒนาตัวเราเองถึงแม้ว่าเราจะเคยเรียนรู้มาแล้วอัลกุรอานตั้งแต่สมัยที่เรายังอายุกันน้อยๆหรือเป็นเด็กๆกันอยู่เนี่ยนะครับวันนี้ถึงแม้จะอายุอายุเยอะแล้วก็ตามเนี่ยเราก็อ่านอัลกุรอานและหาความหมายและก็ฝึกทบทวนในเรื่องของตัจวีดเพื่อให้มันเกิดความสมบูรณ์มากที่สุดนั่นเองเพราะถ้าหากว่าเราอ่านแบบ ไม่ ไม่หารายละเอียดเพิ่มเติมเลยเนี่ยบางทีเราอาจจะไม่ได้รับผลบุญอย่างเต็มที่ก็ได้เพราะฉะนั้นดีที่สุดก็คืออ่านให้มันถูกต้องตาม หลักตัจวีดแล้วก็หาความหมายแล้วก็เมื่อเรียนรู้มาแล้วอย่าลืมในการที่จะสอนในการที่จะบอกต่อถึงแม้ว่าเราจะเป็นคนที่อ่านไม่ค่อยคล่องมากนัก ไม่ไม่ไม่ค่อยจะสันทัดในเรื่องของการออกเสียงมากนักแต่อย่างไรก็ตามครับอย่างที่เรารับทราบมาตั้งแต่ต้นการอ่านอัลกุรอานยังไงก็ได้ผลบุญยังไงก็ได้ผลบุญครับท่านนบีจึงให้กำลังใจอย่างนี้นะครับบอกว่าอันมาฮิรุบินกุรอานีมาอัสซะฟะรอติลกิรามิลบารอเราะห์ คนที่เชี่ยวชาญช่ำชองในการอ่านอัลกุรอานเนี่ย เขาจะได้อยู่ร่วมกับมวลมาลาอิกะห์ผู้ที่จดบันทึกอีกทั้งมีเกียรติ และก็ส่วนคนที่อ่านอัลกุรอาน ด้วยความยากลำบากวัลลซียักรออุลกุรอานวะยะตะตะตะอูฟีฮิคนที่อ่านอัลกุรอานแบบตะกุกตะกักคนที่อ่านอัลกุรอานแบบไม่คล่องนะครับวะฮุวะอะลัยฮิชากุลแล้วรู้สึกว่าโอ้โหพยายามแล้วมันก็ได้แค่นี้แหละ ละฮูอัจรอนี่นบีบอกว่าเขาจะได้ผลบุญถึงสองอย่างด้วยกันเห็นไหมครับว่ายังไงก็ตามเนี่ยการอ่านอัลกุรอานย่อมนำมาซึ่งผลบุญย่อมนำมาซึ่งรางวัลให้กับผู้ที่อ่านไม่ว่าเราจะอ่านแบบไหนก็แล้วแต่ให้เราพยายามให้เต็มที่ถึงแม้เราจะอ่านไม่เพราะถึงแม้เราจะอ่านเสียงไม่ดีแต่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะให้ตามความสามารถของเราให้ตามเจตนาของเรานั่นเองเพราะอินนามันอามาลูบินนียาตการงานทุกอย่างดูที่เจตนาเป็นสำคัญ แล้วก็ประการต่อมาก็คือว่าความประเสริฐของผู้ที่เอาอัลกุรอานมาปฏิบัติคนที่ปฏิบัติตัวด้วยกับอัลกุรอานแปลว่าเขาเรียนรู้มาแล้วเขาก็เอาอัลกุรอานที่เขาเรียนรู้มาเนี่ยมาสู่การปฏิบัติแน่นอนว่าการเอาอัลกุรอานมาปฏิบัติเนี่ยมันก็คือการแสดงออกให้เห็นถึงความเข้าใจในเรื่องของอัลกุรอานก็แสดงว่าคนคนนั้นเป็นคนที่มีความรู้พอสมควรซึ่ง คนแบบนี้เนี่ยนบีอนุญาตให้เราอิจฉาเขาได้นะครับแล้วก็สมควรด้วยที่เราจะต้องอิจฉาเขาเพราะถ้าหากเขามีความรู้ความเข้าใจในเรื่องของอัลกุรอานเอาเรียนอัลกุรอานมาแล้วเขาเอามาปฏิบัติได้อย่างถูกต้องเราก็ต้องต้อง ต้องแอบมองเขาบ้างนะครับแล้วก็รู้สึกว่าอิจฉาเขาบ้างเพื่อให้เรานั้นได้ได้มีโอกาสแบบเขานั่นเองให้เรียนให้เราได้มีโอกาสเข้าใจให้เราได้มีโอกาสปฏิบัติตามอัลกุรอานท่านนบีบอกอย่างนี้ครับว่าลาฮะซะดะอิลลาฟิสนะตัยนี่ไม่อนุญาต ไม่มีอนุญาตนะครับแปลว่าไม่มีการอิจฉายกเว้นในสองเรื่องต่อไปนี้หรือในสองในสองแบบต่อไปนี้รอจุรุนอาตาฮุลลอฮุลกุรอานคนคนหนึ่งที่อัลลอฮฺประทานอัลกุรอานให้กับเขาก็คือให้เขาเข้าใจอัลกุรอานเอาอัลกุรอานมาปฏิบัติฟะฮุวะยะกูมุบิฮีอานาอัลไลวะอานาอันนะฮาร์แล้วเขาก็เอาอัลกุรอานนั้นมาสู่มาสู่การดำเนินชีวิตของเขามาสู่การปฏิบัติตัวของเขาทั้งเวลากลางคืนและเวลากลางวันเนี่ย วะรอจุรุนอาตาฮุลลอฮุมาลันส่วนอีกคนหนึ่งอีกกลุ่มหนึ่งอีกแบบหนึ่งก็คือคนที่อัลลอฮ์ให้ทรัพย์เขาเยอะๆฟะฮุวะยุนฟิกุฮุอานาอัลไลลิวะอานาอันนะฮาร์แล้วก็เขาเอาทรัพย์เหล่านั้นไปใช้จ่ายในหนทางของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพูดง่ายๆก็คือว่ารู้จักในการแบ่งปันไม่ว่าจะเป็นซะดากอฮ์ไม่ว่าเป็นจะเป็นซะกาตก็แล้วแต่นี่คือ สิ่งที่คนอ่านอัลกุรอานเนี่ยเขาเขาได้ผลบุญเพราะฉะนั้นไอเราเองนี่ที่ไปเห็นเขาอ่านก็ควรจะต้องรู้สึกว่าอยากจะได้แบบนั้นบ้างอย่างนี้เป็นที่อนุญาตนะครับแล้วก็คนที่อ่านอัลกุรอานเนี่ย อัลกุรอานก็จะเป็นตัวช่วยให้กับเขาในวันกิยามะห์อย่างที่เราได้รับทราบก็คือเป็นชาฟีอัลลิอัศฮาบิฮีส่วนมารยาทในการอ่านมันก็จะต้องมีด้วยสมควรนะครับที่จะต้องมีน้ำละหมาดแล้วก็อ่านให้มันถูกต้องตามหลักตัจวีดแล้วก็มีการกล่าวอาอูซุบิลละห์ถ้าหากว่ามันเป็นต้นซูเราะห์อาอูซุบิลละห์แล้วก็บิสมิลละห์แล้วก็ถึงค่อยอ่านซูเราะห์แต่ถ้าหากว่าไปขึ้นกลางซูเราะห์เลยก็อาอูซุบิลละห์เฉยๆนะครับแล้วก็ควรที่จะต้อง ตั้งอกตั้งใจในการอ่านและก็ไตร่ตรองใคร่ครวญเพื่อให้การอ่านนั้นเกิดความสมบูรณ์นั่นเองเอาละครับนี่คือ ภาพรวมนะครับของการอ่านอัลกุรอานก็ดีของการสอนก็ดีเพื่อให้เรานั้นได้รับผลบุญจากการเรียนรู้ในเรื่องราวของอัลกุรอานนั่นเองสำหรับวันนี้จากลากับท่านพี่น้องด้วยเวลาเพียงเท่านี้ก่อนครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์ อารีฟีน เจ๊ะสมัน ผลิตรายการโดยสถานีเสียงสันติ คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา สถานีความรู้ ข่าวสาร บริการสาธารณะ รับชมรายการย้อนหลังได้ที่ YouTube ค้นหาชื่อมุสลิมออนแอร์